แนวทางการเลี้ยงดูบุตรตามหลักพุทธศาสนา การเลี้ยงดูลูกตามหลักพุทธศาสนา ถือเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และประเสริฐ เพราะเป็นการสร้างพื้นฐานที่มั่นคง ทั้งทางกาย วาจา ใจ และปัญญาให้แก่ชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโต พ่อแม่ไม่ได้เป็นเพียงผู้ให้กำเนิดเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้สร้างจิตใจและวางรากฐานคุณธรรมที่ลูกจะติดตัวไปตลอดชีวิต ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนถึงหน้าที่ของผู้เป็นพ่อแม่ว่า สงเคราะห์บุตร หมายถึงการดูแลและอบรมบุตรให้เป็นคนดี มีศีล มีความรู้ มีความสามารถที่จะดำรงตนในสังคมได้อย่างมั่นคงและสง่างาม การห้ามลูกจากความชั่วด้วยเมตตาและเหตุผล ในช่วงวัยเด็ก วัยที่จิตใจเปราะบางและเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เป็นช่วงเวลาสำคัญที่พ่อแม่ต้องหมั่นคอยดูแล เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกก้าวเข้าไปในทางที่ผิด การห้ามปรามนี้ไม่ได้กระทำด้วยความโกรธหรือรุนแรง แต่เป็นการแสดงความห่วงใยอย่างลึกซึ้ง เป็นเหมือนรั้วกั้นที่ช่วยรักษาความดีงาม ไม่ให้เลือนหายไปง่ายๆ เมื่อลูกได้เรียนรู้ว่า ความชั่วนั้นนำความทุกข์และอุปสรรคมาสู่ชีวิต เขาจะเริ่มรู้จักการเลือกทางเดินที่ถูกต้องมากขึ้น การพูดคุยด้วยเหตุผล ชี้แจงผลเสียของการกระทำที่ไม่เหมาะสม พร้อมแนะนำแนวทางที่ดีแทนที่ จะช่วยให้ลูกเข้าใจและยอมรับได้ง่ายกว่า การบังคับหรือสั่งสอนโดยใช้คำสั่งอย่างเดียว นอกจากนี้ การให้โอกาสลูกได้แสดงความคิดเห็นและซักถาม ก็ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในคุณธรรมอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นอีกด้วย การส่งเสริมความดีด้วยการสร้างแรงจูงใจ และแบบอย่างที่น่าปฏิบัติ การห้ามไม่พอ แต่พ่อแม่ต้องปลูกฝังความดีให้เจริญงอกงามในใจลูก การให้รางวัลในรูปแบบของคำชมเชย หรือการแสดงความรักความอบอุ่นเมื่อลูกทำดี จะเป็นแรงจูงใจสำคัญที่กระตุ้นให้เขาภาคเพียรทำความดีต่อไป โดยเฉพาะความดีที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เช่น การแบ่งปันอาหารให้เพื่อน การช่วยเหลือคนในครอบครัว หรือการรักษาความสะอาด พระพุทธศาสนายังสอนให้พ่อแม่ปลูกฝังธรรมสี่ประการในชีวิตลูก ได้แก่ เมตตา คือความรักความห่วงใยต่อผู้อื่น กรุณา คือการช่วยเหลือและปกป้องจากความทุกข์ มุทิตา คือความยินดีในความสำเร็จและความดีของผู้อื่น อุเบกขา คือความไม่ยึดติดไม่ลำเอียง เมื่อเด็กเติบโตในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยธรรมเหล่านี้ จิตใจเขาจะมีความสุขและสงบ แม้เผชิญกับความยากลำบากในชีวิต การให้การศึกษาและฝึกฝนทักษะชีวิต ควบคู่กับธรรมะ การให้ความรู้และการศึกษาที่ดีเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างฐานชีวิตที่มั่นคง พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่า การศึกษาไม่ควรจำกัดแค่เพียงความรู้ทางโลกเท่านั้น แต่ต้องรวมถึงการศึกษาทางธรรมด้วย เพื่อให้ลูกสามารถแยกแยะความถูกผิด รู้จักปฏิบัติธรรมะ และมีปัญญาในการดำเนินชีวิต การฝึกฝนทักษะชีวิต เช่น การรู้จักวางแผน จัดการเวลา การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการแก้ไขปัญหาอย่างมีสติ ก็เป็นส่วนสำคัญที่พ่อแม่ควรส่งเสริม เพื่อให้ลูกสามารถปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ การเรียนรู้ที่จะรับฟังผู้อื่น และเคารพความแตกต่าง ก็ช่วยให้ลูกมีจิตใจเปิดกว้าง และเป็นมิตรกับโลกภายนอกด้วย พ่อแม่เป็นแบบอย่างของลูก พระพุทธศาสนาสอนว่า การกระทำของผู้เป็นพ่อแม่ คือแบบอย่างที่ลูกจะเลียนแบบและซึมซับโดยไม่รู้ตัว เพราะเด็กมักเรียนรู้จากสิ่งที่เห็นมากกว่าคำพูด พ่อแม่ที่ประพฤติตนดี มีเมตตา มีความซื่อสัตย์สุจริต จะเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกอยากทำตามด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อพ่อแม่สามารถควบคุมอารมณ์ วาจา และการกระทำของตนเองได้อย่างเหมาะสม ลูกก็จะได้รับการปลูกฝังในบรรยากาศที่สงบสุข และมีความมั่นคงทางจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากได้จากการสั่งสอนด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียว บ่มเพาะจิตใจด้วยธรรมะและการฝึกจิต ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน การฝึกจิตใจให้มั่นคง คือหัวใจของการเลี้ยงดูบุตรตามหลักพุทธศาสนา พ่อแม่ควรสอนให้ลูกเข้าใจความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ฝึกให้รู้จักปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง การฝึกสมาธิอย่างง่าย เช่น การนั่งสมาธิสั้นๆในแต่ละวัน จะช่วยให้ลูกมีจิตใจสงบและเข้มแข็ง พร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคทั้งหลาย นอกจากนี้ การสอนให้ลูกมีเมตตาต่อผู้อื่น ทั้งคนใกล้ตัวและคนไกลตัว จะช่วยให้เขามีใจที่กว้างขวาง และดำเนินชีวิตด้วยความกรุณา พ่อแม่ที่สามารถถ่ายทอดธรรมะด้วยความรักและความเข้าใจ จะเป็นผู้สร้างชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุข และความหมายให้แก่ลูกอย่างแท้จริง